ในส่วนที่ เฮามาสัมมนาเมื่อนี้นะครับก็ถึงเรื่องของทรัพยากร ว่าเป็นแร่ธาตุและน้ำมัน ซึ่งตอนนี้ถ้าก็ถึงแผ่นดินอีสานผมคิดว่าตามข้อมูลที่เขาได้รับเนี่ย อีสานมีความสมบูรณ์ทั้งผิวดินและใต้ดินนะครับว่าจะเป็น ความสมบูรณ์เรื่องของ ดินและก็ความสมบูรณ์เรื่องของทรัพยากรอื่น ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าว่าถึงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับจากนโยบายที่มีอยู่ตอนนี้ผมคิดว่า ไทบ้านที่ไม่ได้รับอีกอย่างเลย เนื่องจากว่า รัฐเนี่ยให้สัมปทานกับบริษัทต่างชาติไปเกือบหมดแล้วในส่วนของทรัพยากรที่มีอยู่ ซึ่ง ในอนาคตข้างหน้าประเทศไทยถ้าพัฒนาไปให้รูปแบบนี้เนี่ย ผมเห็นว่าส่วนที่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนกับไทบ้านเนี่ยซิบ่มีและก็เฮ็ดให้ไทเฮาเนี่ยได้รับแต่ผลกระทบ ซึ่งจะเป็นปัญหาที่จะตามมานะครับ ซึ่งผมเห็นว่าการสัมมนาเที่ยวนี้เนี่ย ได้บอกถึงว่าคนอีสานควรที่จะเฮ็ดอย่างในมือหน้าเพื่อที่จะปกป้องสมบัติของเจ้าของ นะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ทีนี้การลักษณะเกิดมีการสัมปทานไปเขามีแนวคิดยังไงครับการสัมปทานไปแล้ว เขาจะมีเกิดผลกระทบกับเฮาจังไหนแน่ในวิถีชีวิตของคนอีสาน
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นคนอีสานผมคิดว่าต้อง นำเสนอทิศทางต่อรัฐต่อส่วนร่วมของสังคมนะครับ ว่าเฮาควรที่จะปกป้องดูแลรักษาได้เพื่อที่จะให้ คน อีสานได้สมบัติตรงนี้เพื่อประโยชน์ของคนอีสานบ่แม่นว่าแล้วแต่ไผที่จัดการจังใดผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย ในส่วนคนอีสานต้องช่วยกันติดตาม แล้วก็เอาทรัพยากรตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นของคนอีสานต่อไป
ทีนี้คันเกิดมีการสัมปทานอีหลีกับมันจะเกิดส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของเฮาจังไดเนี่ยบอกกัน
แน่นอนครับตอนนี้อีสานก็ยังเป็นวิถีที่พึ่งพาในการทำมาหากินคือเกษตรไร่ย่อยใช่ไหมครับ
คิดว่า
ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีการสัมปทานขนาดใหญ่นะครับในทรัพยากรของอีสานเนี่ยซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมลภาวะและกับผลกระทบอื่นๆที่จะตามมาถ้ายังเรื่องของ แร่นะครับว่าสิเป็นโปแตสแน่นอนนะครับ ให้หน้าเขาเฮ็ดบ่ได้แน่นอนในอนาคตที่มีบริเวณกว้างขวางมากมายที่จะต้องสูญเสียไปกับแร่ธาตุพวกนี้ว่าสิเป็นเรื่องของ น้ำมันนะครับบ่ว่าหรือแร่ธาตุอื่นๆ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมที่จะต้องเปลี่ยนไปตามอุตสาหกรรมหรือตาม การสัมปทานของโครงการระดับใหญ่เนี่ย บ่ว่าสิเป็นน้ำบ่ว่าสิเป็นอื่นๆนะครับ ก็จะต้องเอาไปใส่กับ อุตสาหกรรมแบบนี้ ซึ่งคนอีสานซึ่งเป็นเกษตรกรรายเล็กรายย่อยเนี่ยโอกาสที่จะ เข้าถึงทรัพยากรนี้บ่มีแล้วก็บ่ได้ผลประโยชน์จากการจัดการทรัพยากรตรงนี้แน่นอน
ถ้าหากเกิดรัฐ กลับมาสัมปทานและมีการการันตีว่าประโยชน์ตกกับประชาชนบ่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อความเป็นอยู่ต่อวิถีชีวิตเขาเห็นดีด้วยป่ะ
อันนี้บ้านผมค่อนข้างชัดครับบ้านผมอยู่น้ำพองครับ
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนเคยมีการโฆษณาว่าน้ำบะ ภาคอีสานเนี่ยซีลุ่งโลดนะครับเนื่องจากว่ามีกาดอยู่น้ำพองมีกาดอยู่อีสาน แต่มาฮอดมื้อนี้เนี่ยคนอีสานยังคือเก่าแล้วก็ยังมีผลกระทบด้านอื่นอีกมากมายบ่ว่าสิเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการเข้ามาดำเนินการตรงนี้ซึ่งจากนี้ไปผมคิดว่าจากแผนที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย มันบ่แม่นเฉพาะน้ำพองครับผมคิดว่าทุกลุ่มน้ำและทุกส่วนที่มีการดำเนินการเพื่อไปสนับสนุนอุตสาหกรรมเนี่ยเกษตรกรได้รับผลกระทบแน่นอนและคนอีสานทั้งอีสาน ได้รับความเดือดร้อนในอนาคตแล้วก็บ่ได้ ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการสัมปทานของเมืองนี้